สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมกับภูซ่าโศกโนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาเฮ็ดเป็นต้มแซ่บเครื่องในวัวนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับ ส่วนวัตถุดิบและอุปกรณ์ของเฮาก็สิมีบ่หลายนะครับพี่น้อง ก็สิตามภาพนี้เลยเนาะครับเนาะ นะครับ ก็สินะครับ มีผัก มีนะครับ เครื่องปรุงต่างๆครับพี่น้อง เครื่องต้มยำครับ ขั้นตอนและวิธีทำนำพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันได้เลยครับ ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พี่น้องเฮากะนะครับ นำกระทะหรือว่าหม้อมาตั้งไฟครับพี่น้องนะครับ ตั้งไฟให้น้ำเดือดครับนะครับ ในเมื่อน้ำเดือดดีแล้วครับพี่น้อง ก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปนะครับพี่น้อง ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้รอจนกว่านะครับน้ำจะเดือดจัดเลยนะครับพี่น้อง ทิ้งไว้สักพักนะครับพี่น้อง ทิ้งไว้นะครับจักคราวหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮานะครับก็สิใส่นะครับเครื่องในวัวนะครับพี่น้อง ที่เฮาสับมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับพี่น้องนะครับ ก็นำมาต้มทิ้งไว้นะครับ ต้มไว้จนเปื่อยเลยนะครับพี่น้องนะครับ เฮาสิต้มไว้สักประมาณนะครับ นานๆกันเลยนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ครับพี่น้องครับ ตัดมานะครับ ขั้นตอนนี้ครับ กะต้มนะครับ นานพอสมควรแล้วนะครับพี่น้อง กะคือสิเปื่อยแล้วล่ะนะครับ เฮาสิมาทำการนะครับ ใส่เครื่องปรุงต่างๆครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นรสดีนะครับ น้ำปลา เกลือ แล้วกะนะครับ ผงนัว ผงชูรสนะครับพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบครับพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆครับ นะครับ แล้วก็สิใส่พริกป่นลงไปนิดนึงนะครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มสีสันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮากะคนให้เข้ากันเนาะครับเนาะ กะคงสิได้ที่แล้วครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่น้อง เฮาก็สิใส่นะครับ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง นั่นก็คือต้นหอมผักชีหั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮาก็สินำมาโรยลงไปครับพี่น้องครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนถึงวินาทีนี้ครับ สำหรับมื้อนี้น้องสลาผู้สาลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี สวัสดีครับ